พระธรรมมาระโกบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 20 เมล็ดพืชที่หว่านลงในดิน 4 ประเภท ที่ทะเลสาบกาลิลี พระเยซูตรัสพระวจนะของพระเจ้ากับผู้คน ขณะที่ผู้คนมากมายมารวมตัวกันรอบพระองค์ พระองค์ทรงนั่งลงบนเรือที่ชายหาด เสียงของพระเยซูถูกพัดไปตามลม จนทุกคนได้ยินเสียงของพระองค์ชัดเจน พระเยซูทรงเริ่มอธิบายเรื่องต่างๆ อย่างเข้าใจง่าย โดยเชื่อมโยงพระวจนะของพระเจ้ากับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของผู้คน พระเยซูตรัสกับผู้ที่มาฟังพระวจนะ โดยเชื่อมโยงงานแห่งการเผยแพร่พระวจนะแก่เรา กับงานแห่งการหว่านเมล็ดพืช เมื่อเราฟังพระวจนะก็เหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงบนดิน และพระวจนะที่เราได้ยินก็ออกผลในตัวเรา เช่นเดียวกับเมล็ดพืชที่หว่านลงบนดิน แล้วงอกขึ้น เมื่อพวกเขาได้ยินว่าพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการเพาะปลูก บางทีผู้ฟังอาจจะตั้งใจฟังมากขึ้น เมื่อทำการเพาะปลูกในอิสราเอลในยุคของพระเยซู เมล็ดพืชจะถูกหว่านลงบนพื้นดินก่อน หลังจากนั้นชาวนาจึงจะไถดินและเริ่มการเพาะปลูก ด้วยเหตุนี้ในขณะที่หว่านเมล็ดจึงไม่มีทางรู้ได้ว่าพื้นดินนั้นเป็นดินดีหรือดินไม่ดี หลังจากไถพรวนแล้ว จะสังเกตเห็นได้ว่าที่ดินนั้นเป็นดินดีหรือไม่ โดยดูจากต้นอ่อนที่ค่อยๆงอกขึ้นมา เมล็ดพืชที่ตกลงบนทางหรือในดินที่ไม่ดีจะพยายามงอกขึ้นมา แต่ไม่นานก็เหี่ยวแห้งไป อย่างไรก็ตาม เมล็ดพืชที่หว่านลงในดินดี จะเติบโตอย่างงดงามและเกิดผลมากถึง 30 เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง และ 100 เท่าบ้าง แล้วพระวจนะที่เราได้ยินล่ะ ในบรรดาผู้คนที่ได้ยินเรื่องราวของพระเยซู บางคนมีจิตใจดี บางคนไม่มี มีผู้คนที่มีจิตใจเหมือนถนน มีจิตใจเต็มไปด้วยก้อนหิน และมีจิตใจเต็มไปด้วยหนาม เมล็ดพืชแห่งพระวจนะถูกหว่านลงไปให้ทุกคน และค่อยๆเติบโตและงอกเงยขึ้นมา อย่างไรก็ตาม มีบางคนที่ตั้งใจฟังพระวจนะ แต่ไม่นานก็ลืมไป และมีบางคนที่พยายามจะดำเนินชีวิตตามพระวจนะ แต่ก็ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีคนที่ไม่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะ เพราะพวกเขาเห็นว่าสิ่งอื่นๆสำคัญกว่าพระวจนะ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมา ขอให้เราไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนว่าเราเป็นคนเช่นไร อาจมีความเสียใจว่าฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ทุกคนแม้ทางเดินของเราจะเป็นหินหรือเป็นดินที่เต็มไปด้วยหนาม แต่วันหนึ่งมันก็อาจกลายเป็นดินดีได้ เมื่อเราอ่านพระกิตติคุณ เราพบผู้คนที่ดูเหมือนดินที่แข็งแกร่งจนไม่น่าเปลี่ยนแปลงได้ นั่นคือเหล่าสาวกของพระเยซู สาวกลืมคำที่ได้รับการสอน สะดุดง่ายเมื่อต้องเผชิญอุปสรรคเล็กน้อย และยังทะเลาะกันเอง พวกเขาถึงขั้นทรยศพระเยซูและหลบหนีไป อย่างไรก็ตาม พระเยซูยังคงประกาศพระวจนะแก่เหล่าสาวกของพระองค์ เสมือนการหว่านเมล็ดพืชลงในดินอีกครั้ง สาวกที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ ในที่สุดก็เติบโตและเกิดผลมากถึง 30 เท่า 60 เท่า และ 100 เท่า อย่าเสียใจมากเกินไปที่เมล็ดพืชแห่งพระวจนะที่ถูกหว่านในตัวเราในปีที่ผ่านมายังไม่ได้เกิดผลมาก พระเยซูจะตรัสกับเราอีกครั้ง ผมหวังว่าปีใหม่นี้เราจะเกิดผลมากตามพระวจนะของพระเยซู